พี่ครับจังหวัดสมุทรปราการเป็นอะไรกับจังหวัดสมุทรสงครามครับ
อยู่ติดทะเลเหมือนกัน
เป็นจังหวัดติดกันวะครับ
ไม่ติด
อ๋อ
มีสมุทรสาครกันถ้าจะปั่นจักรยานจากสมุทรปราการต้องยกข้ามสมุทรสาครจังหวัดหนึ่ง ยกจักรยานข้าม
ก็ขี่ผ่านได้เขาไม่ว่า
มาปราจีนบุรีนี่คนเป็นจังหวัดที่มีคนผิวพรรณดีนะครับพี่
ทำไมฮะ
เมื่อก่อนจริงๆแล้วจังหวัดนี้ชื่อว่าชาวจีนบุรีชาวจีนบุรี อ้าวไม่ใช่ฮะ
สิ่งที่ขึ้นชื่อของไม่แน่ใจอำเภอกบินบุรีหรือเปล่า
ไม่ทราบ
ทำไม
ไอ้นี่อร่อยผักกระเฉดทอดยอดจริงๆเพราะว่า Google เขาบอกมาต้องเชื่อเขานะ <laughs> นี่แล้วก็มีใบลานใบลานขึ้นชื่อ
เหรอพี่
แปรรูปจากใบลานผมชอบมากใบลานเพราะมือเท่าผมมือเท่าใบลานเลยนะฮะ
นั่นตีพ่อตีแม่มือเท่าใบลาน
เราต้องบอกว่าสมุทรปราการมีสนามบินใหญ่กว่ากรุงเทพ
ใช่เพราะว่ากรุงเทพมีแค่ดอนเมือง
ใช่
ใช่เพราะว่าเห็นไปขับไปเขียนว่าสุวรรณภูมิชิดซ้ายเนาะแต่มันต้องมีใหญ่กว่าสุวรรณภูมิดีกว่า
ไม่ใช่ เขาบอกว่าจะถึงสุวรรณภูมิให้ชิดซ้ายเข้าเลนขวา
พี่เราคัดใช่ไหมกรรมการเนี่ย
คัดแล้วที่เหลือ
ที่รายการอื่นไม่เอา
พี่คะหาที่ไหนแล้วไม่ได้นะคะ5ตัวร้อย5ตัวร้อยอ่ะ
ไม่มีไม่ได้